ก็คือเหมือนกันเราครอบแก้วก็คือจะในเส้นทางของ7เส้นนี้แหละแต่ว่ามันจะมีจุดฝังเข็มอยู่นะคะ เห็นแก้วตรงบ่าเรานี่ไหมคะ
所以你看到这两边，它是对应的，两边是对应的。
นี่คือ จุดซ้ายขวามันต้องเสมอขนานกันนะคะ ซ้ายกับขวาต้องเป็นขนานกัน เวลาที่เราครอบนะคะ แล้วก็ตรงคอเห็นไหมคะ ตรงคอมันจะมีอยู่กลาง
你看，这是大椎，
นี่นะคะ ตรงกระดูกสันหลังรอยต่อระหว่างคอกับบ่าของเรา
大椎下面这是弧形的地方。
และตรงลงมาตรงข้างล่างนี่จะเป็นสะบัก
那这两个就是也是经络区。
นะคะ สะบักของเราก็คือต้นกลางหลังเนี่ยมันจะเป็นสะบักตรงที่เรารอยต่อระหว่างกระดูกสะบักกับข้างล่างก็คือตรงที่เราจะโค้งลงไปหาแขนนะคะ
那
รักแร้ค่ะ
这个也是弧形区。
นั่นเป็นส่วนโค้ง ถ้าเมื่อวานนี้เราขูดเส้นที่3เราจะรู้ว่าควรจะอยู่ตรงไหน
所以，当一个人他的肩颈不舒服的时候，就扒这几个区域，一共7个罐。
ดังนั้นเมื่อเราครอบแก้วตรงคอบ่าไหล่เราต้องครอบ7อัน ก็คือจุดตามนี้
记得扒这个罐之前，第一个一定是拔大椎。
ลำดับนะคะ ลำดับในการครอบแก้ว 1 คือแก้วใหญ่นะคะ ตรงกลางคอนี้นะคะ
这是第一个一定要拔的
อันนี้ให้จดนะ
啊。
นี่มันเป็นขั้นตอนนะคะ
好，就是从上到下，然后
ลำดับที่2ก็คือตรงบ่าซ้ายขวานะคะ
好，
บ่าซ้ายขวาแล้วก็ลำดับที่3ก็คือตรงกลางสะบักของเราเนี่ย2อันเสมอขนานกัน แล้วก็4ถึงจะเป็นตรง
但是
สะบักล่าง
要刮这个之前，我们会有5个步骤。我们在做这个医疗之前有5个步骤。首先是抹刮痧油。
ก่อนที่เราจะเริ่มครอบนะคะ มันจะมีขั้นตอนอยู่5ขั้นตอนก็คือ1เราก็ต้องทาน้ำมันนะคะ
第二个是在我们的刮痧的7条区，每样刮20下左右。
ลำดับที่2ก็คือเราจะต้องกวาซากวา7เส้น เส้นละ20ครั้งนะคะ
那第三个，我们要在要拔罐的区域先抹上药油。
ลำดับที่3นะคะ เราจะลงน้ำมันที่มีอาจจะมีฤทธิ์ยาเนาะ ตรงจุดที่เราจะครอบแก้วอะค่ะ ทั้ง7จุด
不是整片的抹，而是那个部位，这个大椎就抹大椎就可以了。
เพราะว่านี้ก็คือยาตัวนี้จะลงแค่จุดที่เราจะครอบแก้วนะคะ เราครอบจุดไหนเราก็ลงจุดนั้น
然后就进行拔罐15分钟。
แล้วเราก็ทำการครอบแก้ว ครอบแก้วไม่เกิน15นาทีนะคะ
然后卸完罐以后呢，我们还会再涂上这个药油。
หลังจากที่เรา เอาแก้วออกแล้วเราก็ต้องทาน้ำมันซ้ำอีกทีหนึ่งน้ำมันที่มีฤทธิ์ยานะคะ
如果我们拔罐的时候发现这个人皮肤有很多水分出来的话，就要用纸巾把那个水分吸干以后，再涂药油。
ต้องสังเกตนะคะหลังจากที่เราปลดแก้วออกเนาะเราต้องสังเกตว่าบนตัวของเขาอะจุดที่เราครอบแก้วมีไอน้ำไหมถ้ามีไอน้ำก็คือแสดงว่าน้ำในร่างกายเขาถูกดูดออกมาเราต้องซับออกก่อนเราถึงจะลงน้ำมันนะคะ
记得拔完罐以后一定要马上喝温水，
รีมาร์กไว้เลยรีมาร์กเป็นสีแดงไว้เลยว่าทุกครั้งที่ทำเสร็จจะต้องน้ำอุ่นแก้วหนึ่งต้องดื่มน้ำอุ่น
提醒他们。不要喝冰水，
ห้ามกินน้ำเย็นห้ามจับน้ำเย็น
否则会比原来的身体更糟糕。
เพราะว่าถ้าเรากินน้ำเย็นหรือเราจับน้ำเย็นน่ะอาจจะแย่กว่าเดิมนะร่างกายของเรามันปรับไม่ทันเพราะว่าทุกสิ่งรูขุมขนมันเปิดอะค่ะ
好，我们等下就请一个弟兄上来，拿顺给他们，给你们做一个示范给你们看。按着这五个步骤往上，往上给他们照照亮亮。
เช็ดนะคะ
啊，对，
สว่าง
好，拿顺就会做给你们看这7个罐的部位和5个步骤。他做完给你们看以后呢，然后我们每个小组的里面就开始来实习，实操。
พี่น้องคะเดี๋ยวตั้งใจดูนะเดี๋ยวจะมีอาจารย์สุภาพมาสอนเราว่า7ขั้นตอนนี้เราจะลงมือทำยังไงหลังจากที่อาจารย์สุภาพสาธิตเสร็จแล้วทุกคนจะต้องลงมือทำเอง
但是我们的小组做的时候不要用玻璃罐做，用木罐做，因为大家的技术还不好。够够够，里面还有几个，7个，
ดังนั้นเราเวลาเราทำเองเราก็ใช้กระบอกไม้ไผ่นะคะเพราะว่าเรายังไม่ถนัดและเรายังไม่คุ้นเดี๋ยวมันจะแตกนะคะให้ใช้แก้วกระบอกไม้ไผ่ก่อน
够了，7 个。够，说够了，跟你请。好的，好的，那我们先请一个人示范上来，
ท่านใดจะมาเป็นแบบคะ
一个弟兄上来，好，你还是他？
哎哎哎，我们讲，谁有肩颈肩特别
不舒服的。
ใคร
他有啊，那你就上来，那上来，他就马上收获了啊！
อันนี้คือสาธิตเป็นในแบบไปด้วยแล้วก็ รักษาไปในตัวด้วยนะเนี่ย
刮痧板，刮痧板，这里有刮痧板。
เมื่อวานนี้พี่น้องซื้อได้เอามาไหมคะไอ